นี่ใกล้เลย
สวัสดีครับ
บายดี
เขยลาวสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มากับผู้สาวสองคน
นี่ยังมันได้เปิดสมานี
ฮะ โอ้ ยังกินข้าวเปียกก่อน หลังจากที่ผมพาพี่น้องไปเบิ่งนางเอกเปิดตัวนางเอกนะครับ น้องกุหลาบ หลานแท้ๆของน้องปิ้นนะครับ อ่า วันนี้ก็สิไป หายังกิน
เอารถไปไหน
มื้อนี้ไปล่อกันสองคนนะครับ ลูกฝากไว้นะพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เอามาเป็นผู้บ่าวผู้สาวหาเลาะกันสองคนมาเลย
ไปกิน
เลาะสวีทกันกับเมียให้กินข้าวเปียกกัน เติมพลังกันครับ จะมีงานเนาะอยู่ครับ ป่าครับพาพี่น้องไปกินข้าวเปียกเมืองลาว วันใจ
นี่แหละคือ มากินข้าวเปียกนำกันเด้อพี่น้องข้าวเปียกแล้วก็มีตำ
มันนี้เป็นผู้บ่าวผู้สาวมานี่
มีว่า
นางเอกรัก
นี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่
ของช่องเขยลาว แม่ปิ่นน้องเทียว
ผักหอมลาบ นี่เฝอข้าวเปียกต้องมี
ฝาก
ยำ
ฝากไปให้กำลังใจแม่ปิ่นน้องเทียวเลยนะครับพี่น้องครับ
ใกล้จะแสนซับแล้ว
ใกล้จะแสน sub แล้วไปกด subscribe ให้เพิ่น เพราะเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับให้ครบแสนนะ แม่ปิ่นน้องทีเอลนะครับ
ใกล้สิฮอดแล้วค่ะจะรอจะรออยู่บ่ฮอดจักเทื่อ
ช่องแม่ปิ่นน้องทีเอล นางเอกช่องเขยลาวนางเอกปาวดิพ่อคำนากา นางเอก ทั้งอยู่ในจอแล้วก็นอกจอนะครับเนี่ย คู่ชีวิต สองแถวในตำนานของผม
อืม
ลูกสองแล้วตอนนี้ อันนี้ลูกออกนมก็เริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแล้วเมียกะ
เริ่มเป็นสาวแล้วอะ
เริ่มเป็นสาวแล้วเริ่ม ได้เมียใหม่ละ
เริ่มเป็นสาวแล้ว ลูกกินนมจ่อย อืมอันนี้คือผักกับข้าวเปียก
นี่ดิข้าวเปียกมาแล้ว
ข้าวเปียกมาแล้วนี่แม่ เส้นข้าวเปียกเหนียวนึบๆเลยพี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมค้นนะครับมันสร้างข้าวเปียก
คันเราบ่เข้ามาฮอดแล้วคันเราบ่คนมันสิอันนั้นนั่น เส้นติดกันเนาะ ตอนนี้เรา
เออติดถนนเลย
อืม
อยู่ ที่ว่าการอยู่เมือง สงสัยจะมีงานนะครับ
เขาพูดสิมีงาน อ่าทางเข้าบ้านนั่น สิมีตลาดแล้วก็เป็นทางเข้าบ้าน ตอนนี้เรากินอยู่หน้าบ้าน
เน่า อ๋อเนี่ยมะนาว
มีเยอะมะนาว
นี่ใส่มะนาวสด ใส่ทั้งเปลือกเลย
เราบ่ปรุงบ่
หืม ไม่ค่อยปรุงนะ
อืมเวลาเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวคือกันบ่ค่อยปรุง
ผมเป็นคน ผมเป็นคนกินไม่ค่อยปรุงนะครับ เท่านี้แหละปรุงอ่ะ พอใส่น้ำตาลมา
อืม
เอาเพิ่มสีสันนิดหน่อยสันมือนี่ มือมือนี่พิเศษครับ ปรุง ใส่พริก
ตอน ตอนอยู่ฝั่งพู้นตอนนั้นมาอันนั้นมาบ่ได้
ใส่พริก พริกนิดนึง ปกติผมกินผมจะบอกไม่ค่อยปรุง โอ้
กะปิ
เทคนิคนะครับเทคนิค มาเบิ่ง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 
เรียนมาแต่ไส
ที่ไหนมันถวย
ฮะ
หืม
เรียนมาแต่ไส
เฮียมาหนองไส้ หนองไส้มันพาเห็ด เบาเอที่มามันหน้า เอาหวานเป็นจังซี่พี่น้องครับ
โน้รถมา รถ
รถลักเศร้าป่ะ รถลักเศร้า เพราะว่าไอ้
เจ้าจอดกินข้าวบ่
กะปินี่ มันมีคนจิ้มหลาย มันมีคนจิ้มหลายครับ มันก็เลยเป็นเทคนิคดีๆโอ้ยตำมี
โอ้ตำมี่มาฮอดแล้ว
ตำข้าวเปียกตำข้าวเปียก ตำมีป่ะ
ตำมี่ขาว
ปลาแบบพริกด้วยนี่ไหม
อืมปลา ก็พอถามหาแล้วล่ะ
นี่เวลาจะกินนี่กะ จิ้มอยู่นี่ อยู่หันคนจิ้มหลาย
อืมกัดแล้วไปจิ้มดิ มาพี่น้องกินตำนำกัน ช่วงโควิดมาบ่ได้คิดฮอดคิดฮอดบ้านคิดฮอดอาหารบ้านเรา อืม ตำมี่ตำข้าวเปียกเฝอข้าวเปียก
อยากจะบอกพี่น้องว่าเส้นเนี่ยเหนียวมากนะครับ เส้นเหนียวแบบ ปึ๊ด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 ดีไหม เส้นข้าวเปียกนี่
อยู่อั่น อยู่พู้นเคยซื้อมาเฮ็ดกินมันสิออกแข็งแข็ง
อ่ามันจะพอแซ่บอันนี้อันนี้เป็นเส้นที่เป็นเฮ็ดเส้นสดนะครับเนี่ย
แข็งอันนี้เหนียว
เส้นสดเป็นเฮ็ดเอา โอ้ รถจอในเขต นครหลวงเวียงจันทน์นะครับนี่ อันนี้เป็นรถลักเศร้า ทางหลวงหมายเลขสิบสามนะครับนี่ติดถนนเลย นี่เขาก็กินตำมี
อืมแซ่บ บ่ได้กินจั่งซี้โดนแล้ว อืม ค่ะ
กินเลี้ยงปิดปีใหม่ปะ
อืม เนื้อขึ้นมาบ่ คำเนื้อมันก็มี มาพาเรามา พาเราไปสั่ง อืม อืมใครพูดนะพอนี้เด้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
โอ้
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับนอนตื่นไหมบ่
สวัสดีครับก่อน
ว้ายพ่อกับแม่ลอยไป หาเหรียญมาสองคน
สวัสดีครั
สวัสดีครับโอ
บโอ้้ยโอ้ย
นอนตื่นไหม แก้มนี่ไปตำกับอู ขี้ดื้อ
ยางบ่เบิ่งหยังเลยเด้คันว่าไปคือไปอย่างเดียว ตำอหย่างก็ตำไปเลย
ตำอย่างเดียวรถถังฝั่งทนบ่เนี่ย ตำอย่างเดียวรถถังฝั่งลาวอ่ะนี่ฮะ
เอาให้ลูกกิน
มันบ่มีดอกมันเบิดล่ะมันยังอยู่อันหนึ่งนะ
โอเคแล้วลูก
รถถังฝั่งลาวบ่นี่
แซ่บปะลูก
โอ้ตำอย่างเดียวพ่อกับแม่ลอยไปหาเหรียญมาป้ากับลุงว่านี่พระเอก พระเอกของเรานี่พระเอกกับนางเอกประจำช่องของแท้ก็คือ น้องทีแอลและน้องแอลทีป้ากับลุงว่า
เออเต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 อ
หลังจากพาพี่น้องไปหา เอ่อ หลานมา
งาน
น้องกุหลาบ
กุหลาบ
แล้วก็ไปกินข้าวเปียกนะครับกินข้าวเปียก กลับมาบ้านแล้ว ขาใหญ่กับเพิ่งนอนตื่น ตื่นแล้วก็ปวนคือเก่าครับ
โอ้นะ
น้องที่แอลนอนเว้นอยู่นะครับยังมาตื่น
มันอ้วนขึ้นอีกเลยนี่
อะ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 ไปหาตุ๊กตาละ
no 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 นี่อะไร no no
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว no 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 เห็นอะไร โอ้จุ๊จ้า
จุกตา
จ้า
ตา
เออน้องนะคะมันต้องมาเออต้องมาแบบนี้
ขาใหญ่ขาใหญ่
ตอนขาใหญ่ตอนขาใหญ่ก่อน
ขาใหญ่ขาใหญ่ โอ้ยหน้าแป้วเลย
อืมขาใหญ่เย็นอุ้มบอรอนแล้ว
หน้าบ่รอเลยหน้าบ่เกลี้ยงเลยทำไมมึงวะหาปลากับลุงดู
อุ้มบอรอนแล้ว
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ดู โอ้ขาใหญ่ขาใหญ่เนี่ยมานั่งกับพ่อเนี่ยเนาะ
ซ้ำแม่แล้ว
แล้วเบิ่งดูเบิ่งขาใหญ่นะ
อือ
โอ้ยหน้าแป้วอ่ะไปตำอูมาบ่ลูกนี่
โอ้ ใช่
หน้าบ่รอแล้วไปตำอูมา
ให้ ให้แม่จูบเบิ้ง ให้แม่แพ้แล้วนะสิไปอย่างเดียว บุญไปอย่างเดียว
พ่อกับแม่ลอยไปหาเล่นมาบางหลานนอนรับกับเอื่อย
บุญสิไปละ
ไปละ
บ่อยู่ละ
เดี๋ยวก็ชิ
เอาใส่เฮกัน
เดี๋ยวชิลอยไปอีก
โอ้ตุ๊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 
เอาใส่เท่เท่ปากกับลุงมึงอะ
เฮปะกะลงมา
ตี
เป็นคุณหมอบอกคุณอย่างโอ้
เท่ โอ
ที่เป็นคุณหมอ้
คุณหมอเอลท้
พุ่นน่ะโอ
ีคุณหมอเอลทีเพิ่นน่ะ
รูปคุณหมอมาแล้วนี่คุณหมอมาแล้วนี่
คุณหมอเอลที
หน้าใหญ่กว่าหน้าแม่อีก
ป้ากับลุงคุณหมอเอลทีบ่
ใหญ่กว่าแม่อีกอุ่นไหนอุ่นไหนยิ้มแล้วล่ะ
เพื่อนหน่าเพื่อนหน่าเขินอีกเบิ้งกล้องให้ป้ากับลุงเบิ้งได้ไหม ป้ากับลุงเบิ้งได้ไหม โอ้เด่นโตใช่ป่ะ
ไอ้ยิ้มกันยิ้มกัน ยิ้ม
เออ
เฮ็ดอะไรยิ้ม
โอ้เอาครับ บรรยากาศเอาขนาดครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้
ไปนะ
ฝน เป็นน้ำฝนพังพังลงมาแล้วเอาแห้งเนาะ
ป้าคือเอาค่ะ
เอาแห้งครับ
ใครจะมาเอานี่แหละเนาะ
ใบไม้เนี่ยบ่ติงเลย บรรยากาศอบเอาเหงื่อเนี่ยครับซัดออกเปียกวัด ก็เดี๋ยว
มันยัง
สิไป
ไปค่ะ
กินอีก มีเมนูหนึ่ง ที่จะพาพี่น้องไป
เออเฮีย
ชมบรรยากาศ เหงื่อเปียกวัด หลังจากที่พาพี่น้องนะครับไป เบิ่งนางเอกเขาเปิดตัวนางเอกใหม่ สำหรับน้องกุหลาบครับเป็นหลานน้องปิ่นนะครับ แม่ของกุหลาบเนี่ยก็เป็น ลูกพี่ลูกน้องกับปิ่นนะครับเป็นลูกของอ้ายพ่อนะครับ กุหลาบจริงๆมีซักเป็นหลานจริงๆก็ต้องห้อง ห้องเฮ้าเนี่ยว่าหน้าเนาะแต่ว่าด้วยกุหลาบกับปิ่นก็ ใหญ่ละไลกันครับ ให้เอิ้นเอื้อยนะครับ <laughs> กาพี่น้องหลายท่านก็คอมเมนต์มาบอกโอ้คะแนนเก้าเต็มสิบเลยสิบไม่หักก็มีเต็มร้อยก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องไปหาน้องกุหลาบอีกเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเล่นกับน้องกุหลาบเรื่อยๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวสิคลิปต่อไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินนะ จี เอ็น มีเมนูมีผู้สาวขายผมตัวเป็นหมูปลาเปิ้ล แล้วก็ซื้อเปิ้ลคือกันพร้อม เดี๋ยวเราไปเบิ่ง จี เอ็น กับสาวเปิ้ลนำกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สบายดี
โอ้ยอย่างนี้คำแม่งพ่อนี่ขับรถบ่บื้นๆบ่ลูก เล่นรถบื้นๆบ่ เล่นรถบื้นๆบ่เอา รถเก่าลงนี่ติล่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ขาใหญ่เล่นรถบ่ลูก ว่า อยู่กับแม่เฒ่าเด้อ เด้อเดี๋ยวพ่อกับแม่โอ้ยต้นพุดพร้อม เฮ้เฮ้เฮ้เพิ่นน่ะ
พูดอะไรลูกพูดอะไร คิดได้พอดีว่าลูกตัวพูดอะไร
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายป้ากับลุงเร็วๆบ๊ายบายครับป้ากับลุงครับ นี่พระเอกของเฮานางเอกหน่อยเฮานอนหลับอยู่ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย